ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับอาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับแล้วก็ชุดที่2ครับ แล้วก็ชุดที่3ครับก็เลือกชุดไหนดีครับ1 2 3ติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ1 2 3ติ๊กตอกพอเลือกได้แล้วก็มาเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่1เป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมนะครับดวงชะตาช่วงนี้ถือว่า มีโอกาสไปได้สวยแล้วก็ work โคตรมากพอตัวเลยนะแล้วก็ดีสุดๆเลยนะครับขอเพียงแค่คุณขยันหน่อยแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีแล้วคุณจะเฮงปังร่ำรวยการงานก้าวหน้ามากที่สุดสุดๆไปเลยครับโดยรวมนะครับมีโอกาสดีโคตรมากครับทั้งการงานการเงินการทองแล้วเกือบทุกด้านเลยครับแล้วก็ดีเยี่ยมแบบที่สุดที่สุดเหมือนกันครับขอเพียงแค่คุณขยันหน่อยเป็นคนดีแล้วรองหลายด้านเฮงปังสุดๆครับเพราะว่า ไพ่ใบสุดท้ายมันมีไพ่อันดับหนึ่งของสลับอยู่ด้วยครับแต่โดยรวม ขอให้ขยันสักหน่อยครับคิดดีทำดี work แน่นอนครับโอเค มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่2นะครับเป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะถือว่ามีโอกาสที่จะ work พอตัวครับแล้วก็ไปได้สวยนะครับแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องความเครียดเล็กน้อยนะครับแต่โดยรวมก็ยัง work อยู่นะครับ ก็ถ้าอยากให้มันแบบ work นะครับก็พูดจาดีภาพลักษณ์ดีแล้วก็อย่าเครียดง่ายและก็ดีลกับคนที่เป็น LGBT ดีๆครับแล้วจะ work แน่นอนครับโดยรวม work แน่นอนครับ แต่เครียดหน่อยครับแต่ถ้าบริหารความเครียดได้ดีลกับ LGBT ได้ก็จะ work มากพอตัวเลยครับ กระเทยครับเพศที่3เนอะโอเค มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่3เป็นไงบ้างครับ โอ้ย โดยรวมนะมีโอกาส work มาก มั่นคงครับแล้วก็ flow มาก แต่ใจร้อนไปหน่อยครับโดยรวมนะครับโดยดวงชะตาช่วงนี้นะครับมีความมั่นคงสูงโคตรมากครับแล้วก็มีการเฉลิมฉลองที่พอตัวครับแต่ ต้องระวังความใจร้อนหน่อยนะครับ อาจจะทำให้หลายๆด้าน drop หน่อยแล้วกันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับถ้า ดูไพ่นั้นในทั้ง3ชุด1 2 3ใครเด่นที่สุดจันว่า ชุดที่1เด่นสุดครับแต่ต้องขยันหน่อยแค่นั้นเองครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับด้วยละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอดูมิทิฟฟานี่สวัสดีครับ